นะคะรุ่น L ค่ะ จะได้รับส่วนลดสูงสุด 40,000 บาทนะคะ ถ้านำรถคันเก่ามา turn รับเพิ่มอีก 30,000 บาทนะคะรวมเป็น 70,000 บาทค่ะ แล้วก็รับบัตรเติมน้ำมันสูงสุด 3,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ยังไม่พอค่ะพี่รุธยังมีเป็นเสื้อแจ็คเก็ตกระเป๋าถือ ฉลอง 45 ปีรวมมูลค่า 1,500 บาท และที่สำคัญค่ะฟรีดอกเบี้ย 0%นาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาจากไหนนะคุณพี่
มาจากปรือใหญ่ครับผม
อ๋อจ้ะ
ก็แนะนำรายละเอียดให้หน่อยครับ
อ๋อ อันนี้เป็นรุ่น5แสนขอโทษนะคะเอาไปค่ะ เป็นมุกเนาะเป็นรุ่น50
ครับผม
18 Special ตัวใหม่นะคะ เป็น option ก็จะเหมือน 40 เป็นรุ่น L กับรุ่นกลางๆ ค่ะคุณพี่ เป็นรุ่นกลางๆ ก็จะมี L 32 L 40แล้วก็ L 50จ้ะ ตัวนี้เป็นรุ่น L แต่ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าตัวใหม่ของ คุณนะที่มาโปรโมทนะตัวใหม่ที่มาเปิดตัวตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Unlimited ตัวใหม่สีไอ้นี่ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ตัวนี้ถ้าเป็นลูกค้าเก่า ดาวเริ่มต้น รับรถจ่ายเพียง 1,000 บาทค่ะ
ครับ
หรือว่าฟรีดาวก็ได้นะคะจากจะเป็นรุ่น 40
แล้วก็และ มีอะไรพิเศษกว่ารุ่น50ตัวก่อนหน้านี้ไหมครับ
อ๋อ อันนี้เป็นตัวเพิ่งเปิดเป็นรุ่นเพิ่งเปิดใหม่ตัวนี้ค่ะ
ครับ
เป็นรุ่น50เพราะว่าตัวนั้นเป็น47เนาะมัน up มาเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับ
เป็น 50จ้ะ
ครับ เป็น50 แรง
จ้ะ ใช่ค่ะคุณพี่
มี รายละเอียดพวกเกียร์พวกอะไรเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมยังไงครับ
เกียร์ก็จะเป็นแบบมัน manual ก็จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อหน้า4ล้อหลังค่ะคุณพี่จ้ะ
ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ
จ้ะขับเคลื่อน4ล้อ
เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถ
จ้ะ จ้ะ
ครับ
option รายละเอียดก็รู้แต่ภายนอกกับภายในเซลล์ไม่ค่อยรู้จ้ะ
<laughs> อันนี้ก็ มาเปิดตัว 45 ปีของสยามคูโบต้านะครับ
จ้ะ ใช่ค่ะแล้วก็มันมีตัวใหม่เชิญคุณพี่ด้านนี้เลยนะคะ
ครับ
ตัวใหม่ก็จะเป็นสีค่ะคุณพี่ เป็นสี 1,000 คันค่ะ
1,000 คันนะครับ
ค่ะ เป็นรุ่น Unlimited
ก็พี่น้องสนใจก็ติดต่อทาง
จ้ะ
คุณพี่ได้เลยนะครับ ครับสวัสดีครับ
โอ้ยเป็นนักข่าวได้ปะเนี่ย
ก็
เลยจ้า
ตัวนี้อยู่กับ L40 นะครับ
จ้ะ จ้ะ เดี๋ยวให้พี่ยะแนะนำตัวใหม่ให้ลูกค้าได้
แนะนำเลยครับ เอา
ส
จะมืดหน่อยนะครับ
ค่ะตัวนี้เป็นสีตัวใหม่นะคะ ตัวนี้ 1,000 คัน 1,000 คันค่ะ หมดแล้วหมดเลย เพราะว่าเขาคูโบต้าใหญ่เขาผลิตมาเป็นรุ่น Unlimited ค่ะ
ครับรุ่นพิเศษนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็แตกต่างแค่สีนะครับ
ใช่ค่ะ option ดีไซน์เหมือนกันหมดเลยนะคะ
เหมือนกันกับตัว 40 รุ่นเก่า
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
ใช่
เนี่ยครับเติมน้ำมัน B20
เติมน้ำมันใช่รับรองได้ตัวนี้ก็จะมี 45 ปีรับประกัน 1 ปี หรือว่า 1,500 ชั่วโมงจ้ะ
ครับ
รับประกัน
แล้วก็ราย
ดีไซน์ออปชั่นเหมือนกันนะคะคุณพี่
ละเอียดการ ซื้อนะครับ
ก็ราคาโปรโมชั่นเหมือนกันแต่ราคาจะเพิ่มขึ้น
โปรโมชั่น
10,000 บาท
10,000 บาท
จ้ะ
ครับ
10,000 บาทแค่นี้กันสีออปชั่นเหมือนกัน
ก็
จ้ะ
อุปกรณ์พ่วงก็แล้วแต่พี่น้องจะเลือกใช้นะครับ
จะเลือกใช่ค่ะคุณพี่เลือกได้เลยจะเป็นผาน6ผาน5แล้วแต่ลูกค้าใช่ค่ะคุณพี่มันก็จะมีอุปกรณ์ครบใบมีดดันดินหน้าแล้วก็โรตารี่ตัวใหม่
ครับผ่านบุกเบิก ครับผม
โอเค ฉลอง45 ปี <laughs> ไม่ค่อยถนัดนะ
เกิดไม่ทันครับ
เอาไหมครับ
เอาครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะให้พี่น้องดูไป รอบคันนะครับก็สวัสดีไปทางพี่เอ็มคนละฝันด้วยนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับผม เดี๋ยวทักทายพี่เอ็มไปด้วยแล้ว
เพจไหนเนาะคุณพี่ไปกดติดตาม
หัวไฟเทคทีมครับ ครับฝากช่องเล็กๆด้วยนะครับ
จ้า ไปติดตาม
นี่ครับ
ถูกบอกพิษนะ
นี่ครับเดี๋ยวให้ดูรอบคันนะครับ
ก็ไม่เคยรู้ตัวไอ้นั่นนะลูกว่าถูกบอกพิษนะ
เดินหน้าถอยหลังนะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ
จ้ะ
ขับเคลื่อน4ล้อ ครับ อันนี้ก็เกียร์หลักนะครับ ก็เหมือนรถไถทั่วไปปกตินะครับใบด้านหน้าแล้วก็ ตัวยกผานหลังนะครับอันนี้ก็ เกียร์เต่าเกียร์กระต่ายนะครับเร็วและช้านะครับ ประมาณนี้นะครับ สีอย่างแจ่มเลยนะครับ นี่ครับชมหน้าเขาก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น L40 นะครับ
L40 18นะครับผม